สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เอางานอาชีพของกรรมกรพเนจรที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับมา ให้ท่านได้ดูว่า ผู้ที่จะไปทำงานในญี่ปุ่น พอที่จะต่อสู้งานเช่นนี้ได้ไหมซึ่งเป็นงานซึ่งไม่เหลือบากอแรงที่เราจะทำได้นะครับ มันจำเป็นต้องทำ เมื่อจำเป็นต้องทำมันก็ต้องทำได้อันนี้เป็นของง่ายๆนะครับ ภาพที่เห็นนี้เป็นงานแรกที่ผมได้รับเมื่อไปอยู่ที่บริษัทเมฮังโดเคงนะครับ เป็นงานวาง บล็อกท่อระบายน้ำ ตัว U นะครับซึ่ง เขาก็ใช้กล้องถ่าย ใช้กล้องยิงระดับนะครับตีเส้นรอบไปทั้ง มันจะเป็นศูนย์การค้านะครับตรงนี้ที่ไปทำเนี่ย เป็นศูนย์การค้าใหญ่มากนะครับ ตัว U ตัวนี้ก็ หนา ประมาณ5เซนนะครับ5เซนแล้วก็ยาวประมาณ60เซนครับไม่ใช่ประมาณละ60เซนเลยล่ะ ก็วิธีการทำก็ ยากหน่อย สำหรับคนที่ ไม่เข้าใจงานนะครับ ผมวางตัว U ตัวนี้ได้วันหนึ่งประมาณ35ตัวถึง40ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่สนุกสนานนะครับ เพราะมันได้ออกกำลังไปในตัวนะครับดูภาพถัดไปนะครับอันนี้นี่เป็นโรงงานนะครับกำลังสร้างเขากำลังสร้างโรงงานผมไม่รู้ว่าโรงงานอะไรนะครับ ใช้ตัว U ขนาด2เมตรนะครับ2เมตร ตรงพื้นนี่ใช้ ทรายผสมกับปูนซีเมนต์นะครับเข้มข้นหน่อยนะครับ ปูให้ได้ระดับพอมีมองเห็นเชือกไหมนี่แหละคือเชือกระดับนะครับ ลายเอียงหรือไม่เอียงอะไรก็จะเนี่ยเริ่มจากนู่นมาเลย จากนู่นมาไปถึงนู่นมานะครับอันนี้ก็เป็นจากข้างๆมาเดี๋ยวก็มาเจาะตรงนี้ให้น้ำเข้ามาชนกันอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ไอ้เครื่อง ทุบดินให้มันแน่นนะครับ อันนี้ก็วางมันก็มีวิธีวางของมันนะครับมันถึงทำให้ได้รวดเร็วนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ทำไม่กี่วันก็ได้รอบโรงงานเลยนะครับ อันนี้ก็ฝีมือคนไทยนะครับคนไทยอยู่ด้วยกัน 3-4 คน นี่อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งซึ่งเป็น การวางบล็อก ก้นแหลมนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นก้นแหลมๆเสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปเสียบเนี่ยเป็นก้นแหลมๆเสียบลงไปเสียบลงไปเสียบลงไปตอนนี้บล็อกหมดก็ยืนรอให้รถแมคโครมาขนมา ย้ายมาให้นะครับ ก็เอาเหลี่ยมลงเหลี่ยมลงเหลี่ยมลงเทปูนทับเหลี่ยมลงเหลี่ยมลงเหลี่ยมลงเทปูนทับได้ระดับตามไม้ที่ทำนี่ครับเป็นไม้ตีระดับนะครับ อันนี้อยู่ ป้องกันไม่ให้ดินถล่มลงมา บนถนนนะครับตัวข้างล่างนี้ก็เป็น บล็อกตัว U 60 เซนนะครับเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยเป็นบล็อกตัว U 60 เซน นะครับ นี่ครับเวลาเหนื่อยก็พักนะครับเวลาเหนื่อยก็พัก นี่ครับอันนี้จะเป็นบล็อกตัวใหญ่นะครับขนาด เม็ด รู้สึกจะเม็ดครึ่งหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ได้เอาเม็ดครึ่งอะครับ เม็ดครึ่ง ก็กันผนังทรุดลงมานะครับเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำ ผนังใหญ่แล้วถัดไปก็เป็นอันเล็กแล้วแต่ จังหวะเหมาะๆว่าจะตรงไหนจะเป็นอะไรนะครับนี่ก็เป็นร่องน้ำตัว U ตัว U 2 เมตรนะครับเนี่ยตัว U 2 เมตรนะครับเสร็จแล้วก็ยังมีตะแกรงเหล็กวางตรงบล็อกตรงนี้อีกนะครับวางบนบล็อกนะครับกันพัดตกนะครับ นี่ครับบล็อกตัว U บล็อกใหญ่นะครับ ครับนี่กันดินพังเมื่อวางบล็อกเสร็จได้ระดับแล้วก็จะเทปูนทับข้างหลังด้านบนนี่ครับเทปูนทับข้างหลังด้านบนนี่ปลื้ดมาเลยนะครับ อันนี้ใช่กับตรงเมื่อกี้แหละครับนี่ฮะ ข้างล่างก็วางนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพักๆพักๆมาครับเป็นชั้นๆชั้นๆอันนี้เป็นโรงงานที่เห็นครั้งแรกๆนะครับเป็นด้านนอกโรงงานกำแพงเนี่ย ก็เป็นรูปตัว L นะครับเป็นตัว L เป็นบล็อกตัว L นะครับตอนนี้เขาฉาบเรียบแล้วนี่แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งนะครับเป็นแผ่นๆนี่เป็นตัว U นะครับตัว U 60 เซนนะครับ นี่เป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำของโรงงานของศูนย์การค้าด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนี่บ้านคนนะครับนี่บ้านของคนเขาก็ไม่ เขาก็ เป็นกำแพงของบ้านเขานะครับอันนี้เราก็ทำร่องน้ำ ตีกำแพงนะครับอันนี้ก็เป็นร่องระบายน้ำจากศูนย์การค้านะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับบ้านที่เห็นเมื่อกี้ อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงานในแม่น้ำนะครับแม่น้ำซึชื่อมันแม่น้ำซึ เป็นการตกแต่งสวนในน้ำนะครับทำเป็นสวนให้ปลาพักให้ปลาวางไข่อะไรประเภทนี้นะครับเขารักษา ธรรมชาติมากนะครับ ตรงนี้ก็เกลี่ยดินให้ได้ระดับนะครับเพื่อจะเอาหินที่มองเห็นด้านซ้ายมือเนี่ยมาวางเรียงให้เต็มพื้นที่เลย ดินก็จะไม่ทรุดอะไรประเภทนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องไปวางในเมื่อ ดินข้างล่างมันก็แน่นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น ชิ้นละ5ก้อน ชิ้นละ5ก้อนลากมาจัดเรียงให้สวยนะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยก็เป็น ยางนะครับเป็นยางเป็นแผ่นยางนะครับแผ่นยางวางไว้ก่อน ที่ผมเกลี่ยเมื่อกี้เนี่ยเกลี่ยเสร็จแล้วก็เอาแผ่นยางมาวาง ตัวนี้ก็จะลากหินมาวางวางวางก็โดยใช้แมคโครลงมาวาง ด้านหลังสังเกตให้ดีนะครับจะเห็นหินก้อนเล็กนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำซึอีกแยกออกมาทางหนึ่งตรงนี้เป็นเนินเขานะครับมีต้นไผ่สวยมากเข้าไปด้านบนก็จะเป็นถนนเส้นนี้ยาวประมาณ4 เมตร เราทลายก้อนหินก้อนเบิ่มเลยขนาดบ้านคนเลยนะ ผมก็ใช้แจ็ค ขนาดใหญ่หนักมากแจ็คหิน เขาไม่ให้ระเบิดนะครับ เขาให้ใช้แจ็คเอาแจ็ค ทำเป็นทางเข้ามาประมาณ2 เมตรนะทางกว้าง2 เมตร เทปูนหนาประมาณ10 เซน ผมเป็นคนกราบปูนนะครับเขาไม่ให้ไปขับรถเพราะรถคนญี่ปุ่นเขาจะไปขับ ใช้กระบะเล็ก ขับไปรับ เอาปูนซีเมนต์ ลงมาแล้วก็ถอยหลังขึ้นมาข้างบนเทเทเทออกไปข้างนอกเรื่อยผมก็อยู่บนหน้างานคนเดียวนะครับ ทั้งตีแบบทั้งเทกว่ารถจะมาก็ตีแบบเสร็จรถมาก็เทตีแบบไปเรื่อยเทไปเรื่อยตีแบบไปเรื่อยเทไปเรื่อยครับทำอยู่ที่นี่3 เดือนครับ นี่ครับภาพเมื่อกี้ ที่เราเรียงก้อนหินนะครับนี่ก้อนหินมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับ นี่ครับหินอันนี้ ทำไมไม่เอาแมคโครเทลงไปนะครับ เทไม่ได้ครับมันเป็นตาข่ายวงกลม นะครับตาข่ายวงกลมถ้าเทลงไปก้อนหินละเกะละกาก็จะทับตาข่ายบิดเบี้ยวนะครับฉะนั้นเมื่อวางตาข่ายเข้าที่แล้วเราก็จะใช้ มือนี่แหละ วางเรียงก้อนหินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไปนะครับ เพราะถ้าโยนลงมาปั๊บตาข่ายก็จะบิดเบี้ยว ปัญหาเกิดมาทันทีครับคือไม่ผ่านงาน <laughs> อันนี้ก็ช่วยกันนะครับอันนี้รถ คันนี้ถอยหน้าถอยหลังแล้วก็ดำได้นะครับ นี่ครับเพื่อนคนนี้ก็อยู่อุดรนะครับทั้งคู่นี่อยู่อุดรผมก็อยู่อุดรนะครับ อันนี้นะครับอันนี้อยู่กุมภาวาอันนี้อยู่ บ้านบ่อน้ำนะครับ <laughs> นะครับช่วยกัน อันนี้เป็นภาพงานสุดท้ายก่อนที่จะออกจากบริษัทนี้นะหลังจากอยู่ที่นี่8 ปีนะครับอันนี้เป็นการสร้างเมืองเลยนะครับเมืองทั้งเมืองเลยเป็นกี่พันไร่เราก็ไม่รู้แต่สิ่งที่เราสร้างก็คือวางท่อกลางถนนก่อนนะครับเป็นท่อขนาด รู้สึกจะ80 เซนนะครับ ขนาด80 เซน นะครับวางท่อเสร็จเรียบร้อยปลื้บไปจนหมด ต่อมาก็ มาวางบล็อกทางเดินนะครับอันนี้ที่กำลังทำอยู่นี่เป็นบล็อกทางเดินนะครับเป็นบล็อกทางเดินซึ่งเป็นรูปเนี่ยครับที่มองเห็นเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะเห็นชัดกว่านี้อันนี้เป็น ร่องระบายน้ำนะครับเนี่ยวางอยู่เหนือ ร่องระบายน้ำข้างล่างก็เป็นท่ออีกรุ่นหนึ่งที่มองเห็นยาวๆอยู่ตรงนี้ก็คือท่อนั่นเองนะครับท่อกลางถนนเพื่อเป็นระบายน้ำนะครับต่อไปก็จะ ลงเป็นแอสฟัลต์หรือว่าเป็นคอนกรีตเราก็ไม่รู้นะครับเพราะตอนที่เขาสร้างเนี่ยมันไม่เสร็จง่ายๆนะครับ นู่นก็เป็นท่อพักน้ำของพวกนี้ก็อยู่ในบริษัทเราทั้งนั้น แรงงานไม่พอทางบริษัทก็ไปเอาคนอิหร่านนะครับ อิหร่านมาช่วย8 คนนะครับ นี่วางบล็อกนะครับนี่วางบล็อกตัว L มันออกตัว L เตี้ยๆนะครับ นี่ครับเหนื่อยแล้วก็พักนะครับนี่ วาง นั่งพักผ่อนนะครับ เหนื่อยมากเป็นงานที่ ถ้าไม่มีน้ำอดน้ำทนพอก็คงอยู่ไม่รอดนะครับ นี่ครับเป็นรูปตัวแอนจะเห็นว่านี่คือสันหัวมันนะครับสันหัวมันออกด้านนอกอันนี้สันนี้เป็นอยู่ด้านในนะครับมันจะวางเรียงกันแล้วน้ำก็จะไหลไปอย่างนี้นะครับ เขาจะมีระดับอันนี้วางยากที่สุดในกระบวนที่ทำนะครับเพราะว่าถ้าด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้ระดับมันก็จะ กระเดื่องนะครับกระเดื่องไปกระเดื่องมานี่เห็นไหมครับนี่วางเรียงไปเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆหนักมากนะครับต้อง ยกไม่ได้ครับต้องกลิ้งเอาต้องกลิ้งแล้วพลิกหน้าพลิกหลังเอานะครับ นะครับ อันนี้ เมื่อ อันนี้เป็นงานสร้าง อะไรอะ สวนนะครับสร้างสวน ไอในหมู่บ้านในรอบเมืองเขานะครับเป็นเหมือนโคเองนะครับมีทำชั้นวางดอกไม้มีอะไรนะครับ เป็นเขาเรียกโคเองอะนะอ้าวทำไม มันหมดก่อนล่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับขอปิดตัวนี้ลงไปดูก่อนนะครับ ทำไมมาอยู่ตรงท้ายล่ะ ภาพนี้ยังไม่หมดเลยอ่ะ ขออภัยครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
แห้งขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละ <laughs> ขออภัยครับ ตัวนี้เป็นผิดซะแล้ว นะครับ นี่ครับเป็นโคเองนะครับเดิมทีก็เป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับเราก็ใช้รถ ไถดินให้ได้ระดับนะครับ เมื่อไถดินได้ระดับแล้วเราก็มาปรับแต่งนะครับ ใช้แมคโครนะครับปรับแต่ง นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็พักผ่อนตรงนี้ก็จะเป็น ลานกว้างปลูกต้นไม้นะครับอยู่ในป่าโซนนี้นะ เคยเจอกวางนะครับกวางตัวดำทะมึนเลยตกใจ <laughs> หนีเกือบไม่ทัน กวางนะครับกวางตัวเป็นเหมือนวัวเลยครับซุกอยู่ใน พุ่มไม้นะครับอันนี้ก็น่าตกใจมากนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของงานที่ ทำในญี่ปุ่นนะครับผมอยู่ที่นี่8 ปีกว่าๆนะครับ อยู่ไฟฟ้ามา3 ปีครึ่ง มาอยู่ที่นี่อีก8 ปีนะครับ แล้วก็ไปอยู่บริษัท กลั่นน้ำมันนะครับกลั่นน้ำมันมาเป็นน้ำมันเครื่องนะครับมาอยู่น้ำมันเครื่องอีก3 เดือน ออกจากน้ำมันเครื่องก็ไปอยู่บริษัท รับตัดชิ้นส่วนโรงงานที่เขาลื้อมาก็เป็นสแตนเลส ทั้งหมดนะครับเป็นไม่มีเหล็กนะครับมีแต่สแตนเลสล้วนๆแล้วก็ไปรื้อโรงงาน ของ Panasonic National นะครับ ก็เป็นเครือข่ายนู้นก็เอาไอ้พวกที่ทำกล้องถ่ายรูปฟิล์มกล้องถ่ายรูป ที่มันเสื่อมแล้วขนมาที่โรงงานแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆขนขึ้นรถไปโรงงานหลอมต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นงานตัดใช้ก๊าซตัดสแตนเลส ทั้งวันทั้งคืนนะครับเครื่อง ผมคนเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ที่โรงงานนี้คนเดียวครับสายเดียวเลยจนกระทั่งอายุ60ครับ คลิปนี้ ก็ขอคุยไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อให้รู้ว่า งานในญี่ปุ่นที่เราไปมันเป็นอย่างไรคนที่คิดจะไปญี่ปุ่นก็ต้อง คงอยากรู้นะครับผมก็เลยนำ สิ่งเหล่านี้มาเล่า ให้ฟังว่า ไหวไหม งานต่างๆถึงมันจะยากจะง่ายแต่ถ้าได้ลงมือทำมันก็ทำได้นะครับไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนไทยเรานะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ